ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันนี้จะเป็นเช่นใดเนาะ เรามาเริ่มวันอาทิตย์เลยนะคะ วันอาทิตย์การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีเรื่องเข้าใจผิดผิดใจกันนะคะ ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนนะคะการเงินนะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มีเงินเข้ามา มีเงินทองเข้ามาพอให้ ได้จับจ่ายใช้สอยได้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะ ก็จะ มีวิตกกังวลนะคะ คิดมากนะคะทำให้ เกิด โรคซึมเศร้าได้นะคะ ก็ให้ทำจิตใจให้สบายเนาะ ไม่ต้องคิดมากนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะทำให้ไม่มีความสุขในที่ทำงานนะคะ การเงินก็มีพอให้จับจ่ายใช้สอยเนาะ ส่วนสุขภาพก็ วิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ นี่คือดวงรวมๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ต่อไปเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ การทำงานของคนวันจันทร์นะคะ ก็ ถือว่าปกติสุขราบเรียบนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าไม่มี คือทำงานได้สบายใจนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ส่วน การเงินนะคะ การเงิน มี ใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดังนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ต้อง มีวิธีบริหารจัดการให้ดีกับเงินที่มีอยู่นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าการเจ็บป่วยนะคะ เป็นดวงคร่าวๆของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 19 กรกฎาคมนะคะ การงาน ก็ถือว่าดีพอใช้ได้นะคะ ส่วนการเงิน มีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยแบบเยอะมากๆในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ เจ็บป่วยกระทันหันนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การทำงานของคนวันอังคารนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ คนวันอังคารนะคะมีความสามารถนะคะ ต่อไป การเงินนะคะ การเงินก็มีให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มีโชคลาภเข้ามาบ้าง มีเงินทองเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่ารายจ่ายก็จะเยอะเยอะพอสมควรเลยนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็เดินทางสู่ความสำเร็จก็ ในสัปดาห์นี้สุขภาพโอเคนะคะ ดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ดังนั้นดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ การงานก็ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนการเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยมีโชคลาภด้วยนะ ส่วน สุขภาพนะคะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ เป็นดวงรวมๆของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ การทำงานของคนวันพุธนะคะ จะได้ความร่วมมือจากเพื่อนที่ทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ การงานก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีสำเร็จนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินนะคะจะมี โชคลาภเข้ามานะ มีเงินมีทองในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะสำหรับการเงินของคนที่เกิดวันพุธค่ะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพคนวันพุธจะวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ ช่วงนี้จะคิดมากนะคะ ก็ให้ถ้าคิดมากก็ขอให้เป็นคิดบวกเนาะทำให้ตัวเองมีกำลังกายกำลังใจที่ดีเนาะ ดังนั้นนะคะ ดวงคนเกิดวันพุธนะคะ การงานดี การเงินโอเคมากๆนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะก็ ตัดความคิดมากออกไปสักหน่อยหนึ่งก็จะดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ต่อไปก็เป็นดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ การทำงานของคนวันพฤหัสนะคะ มี หัวหน้างานให้การสนับสนุนนะคะ ก็คือ ได้รับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ สนับสนุนให้ งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินถือว่าดีมากเลยนะคะ ได้ไพ่ สุริยเทพก็คือไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีโชคลาภนะ อาจจะถูกหวยก็ได้นะคะ ส่วนนะคะสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะทำให้สุขกายสุขใจนะคะร่มเย็นเป็นสุขนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ดังนั้นนะคะโดยรวมแล้วดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู การเงินดีมากมีโชคลาภนะคะ ส่วนสุขภาพก็ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงเวลาวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะการทำงานของคนวันศุกร์นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นอย่างดีงานการก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ส่วนการเงินค่ะการเงินก็มีกินมีใช้ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะไม่อัตคัดไม่ขัดสนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต่อไป สุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันนะคะ ดังนั้นนะคะดวงคนวันศุกร์นะคะในวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมการงานก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะถือว่าดีนะ ส่วนการเงินก็ใช้ได้ แต่เป็นห่วงก็คือเรื่องสุขภาพนะคะยังไงก็ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิด วันศุกร์ในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมค่ะ ต่อไปเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะการงานของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต ทั้งงานอะไรต่างๆติดขัดไปทั้งหมดนะคะทำให้เหนื่อยล้าในที่ทำงานเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ให้มีสตินะคะประคับประคองชีวิตตัวเองนะคะก้าวผ่านทุกอุปสรรคที่จะเข้ามาในที่ทำงานนะคะ ส่วนการเงินนะคะการเงินก็มีคนให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูนะให้การอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะสำหรับการเงินนะคะ ส่วนสุขภาพก็ ไม่เป็นดั่งใจเลยนะคะติดก็คือไม่ได้ดั่งใจ คือจะมีภาวะซึมเศร้านะคะคิดมากเครียดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ดวงของคนวันศุกร์ ขอโทษค่ะดวงของคนวันเสาร์ในช่วงเวลาวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ เป็นห่วงทั้งการงานนะคะแล้วก็ สุขภาพนะคะ เนี่ย ดังนั้นก็ให้คนวันเสาร์ มีสมาธิมีสติปัญญาที่จะประคองตัวเองนะคะให้ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่าง ให้ได้นะคะ ก็เป็นการทำนายของคร่าวๆของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ